นี่ผู้หญิงที่มึงชอบตั้งแต่ปีหนึ่งนี่หว่า
โซ่ผู้เบา
เฮ้ยไอ้เติร์กสาวที่มึงชอบมาแล้ว
เฮ้ยโซ่ยา
เดี๋ยวกูจัดให้
เฮ้ยอย่าโซ่
น้องเพื่อนพี่ชอบ
โซ่ยา
ถึงเพื่อนพี่อาจจะหน้าตาไม่หล่อรูปร่างไม่ดีอะถึงจะอ้วนไปนิดนึงมีไขมันตรงพุงรักแร้เหม็นปากก็เหม็นตัวก็เหม็นมีขี้คายตรงตามลำคอมีสังคังตรงข้ามขาเนี่ยแต่ว่ามันรักน้องอะมันชอบน้องมากเลยอะ
ไอ้โซ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มึงจะพูดเพื่ออะไรเนี่ยผู้หญิงที่ไหนก็จะมาชอบกู
เราชอบว่ะ เออหามานานแล้วผู้ชายแบบเนี้ยไปกินข้าวห้องเราปะ
จริงเปล่า
อยากกินมาม่าปะบ้านเรามีมาม่าปะ
ไปดิ
เฮ้ยไปดิไป
ขอบใจมากเพื่อน
มึงจับมือกันเลยเหรอ
สเปค